เยี่ยนี่ทางเลี้ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจอกัน เจอกันกับไทยมีเม๊ดอีกแล้วมือนี้
เออ
มือนี้จะไปทำเครื่องซักผ้า
นี่เครื่องซักผ้าเลยครับนี่
อยู่
นี่ครับ
ใน
อยู่แถวๆนี่เนี่ยเนี่ยถ่ายป้ายให้เราเนี่ย นี่นี่ ข้างๆรีสอร์ทเนี่ย นะครับเนี่ยเลี้ยวเขาเนี่ยแหละครับใกล้จะฮอดแล้วครับบัดนี้
ครับ
มาลีครับพี่น้องเลยเออ ผมก็อยาก ส่วนมากผมก็ไปคุมือแหละครับมีคนโทรมาผมก็ไปนะ
ครับ
นี่ครับอยู่ทางหน้านี่แหละครับนี่ มันเป็นหอพักหออย่างเขาเนาะ
หอพัก
ครับอยู่ทั้งนี่แหละครับมาออกมาทางบ้านไอ้ห้องห้างสังนี่แหละนะผมลัดออกมาทางสนามบินนี่นะบ้านนาดอกไม้นี่ออกมาทางนี้นะครับก็อยู่ข้างๆรีสอร์ทสิบสองปันนานี่นะครับผม แล้วก็จะมีหอพักอยู่ทางเข้ามาทางซอยทางในเนาะ
รีสอร์ท
ก็เคยมาท่านึงแล้วครับมาซ่อมเครื่องหยอดเหรียญนะครับผมตอนนั้นมาเปลี่ยนกล่องหยอดเหรียญให้เขานะครับเนาะ วันนี้ ทางลูกค้าเพิ่นแจ้งมาบอกว่าอ่ามัน มันบ่ปันแห้งนะครับน่าจะเป็นอาการคล้ายๆกันกับเมื่อวานเนาะเมื่อวานกับสองเครื่องครับผมผมก็เปลี่ยน ผมก็เปลี่ยนอันนั้นไปแล้วนะครับเปลี่ยนในตัวเวลาดับน้ำน่าจะคือกันนะครับผมการนี้เนาะ คอยมาว่าครับฮอดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ก็สิลงไปอ๋อเดี๋ยวถอยหลังเขาไปดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวเขาสิหลักของเขา โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอถอยเข้าไปทางในแล้วก็ไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ โอเคครับ
วัด
อ่าฮอดแล้วครับตอนนี้ฮอดแล้วนะครับนี่นี่นี่ผมเข้ามาถอยหลังเข้ามานะครับอยู่ด้านหลังไทยมีมดนี่ครับนี่
ว่าอะไร
นะครับเครื่องซักผ้าอยู่หันนะครับไปไทยมีมดไป
ไม่
อืม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหอพักนะครับ ข้าเจ้าบอกว่าเอาดินในเครื่องนี้นะครับ อันผมเคยมานะเห็นคลิปนะครับซ่อมตอนนี้ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวเหรียญเหรียญไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกมันบกปันแห้งนะครับเครื่องสี่สิบบาทนี่นะนี่ เขาเจ้าบอกมันบกปันแห้งนะครับ ผมก็จี ผมก็สิบริเตรียมเหรียญมาผมต้องถอดบอร์ดมานะครับถอดบอร์ดออกมาดีกว่า มันมีปุ่มกดอยู่แล้วนะครับ ถอดบอร์ดได้บ่นี่ถอดบอร์ดออกมาเพราะว่าผมจะต้องกดเอาเนาะ ใส่นะถอดกดเอานะครับ
เอาละครับพี่น้อง ทางนิดกำลัง ท่อมกำลัง ซ่อมกำลังแกะออก แกะแกะน็อตออกมาแล้วครับ แกะออกมาแล้วครับ
มาซ่อมจริง นี่ผมจะมาเทสกดเอานะครับ ผมจะใช้ปุ่มกดเอาแทนการหยอดเหรียญนะครับผมไม่ได้หยอดเหรียญ ผมสิกดปุ่มเอานะครับเพื่อสิเบิ่งว่า อาการที่เขาบอกว่ามันเสียตรงที่ว่ามันบ่ปั่นแห้งอะไรบ่นะก่อนที่เขาสิซ่อมนะ อันนี้เดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อน เห็นมั้ยถ่ายนะ นี่นะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับเอาเบรกเกอร์ไฟขึ้นแล้วนะครับ บัดนี้สิมาลองมันยังไปใกล้ๆไอ้ตรงๆเออ ปุ่ม power มันอยู่นี่เนาะ ปุ่ม power มันอยู่นี่ก็น่าจะเป็นปุ่มใด กด start นะครับเบิ่งนะ นี่ นี่ผมทดสอบแล้วนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับผม แต่เขาบอกมันบ่ปั่นแห้งนะครับ เขาบอกว่ามันบ่ปั่นแห้งฉะนั้นผมสิสั่งปั่นแห้งเนาะ เอาใหม่ สตาร์ทใหม่ โอเคน้ำหมดน้ำหมด น้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเขาเพิ่นบอกว่ามันบ่ปั่นแห้งเนาะ มาเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ ที่จริงแล้วน้ำหมดแล้วเนี่ยมันจะต้องปั่นได้แล้วนะครับ แต่นี่มันบ่ยอมปั่นเนาะ มันไม่ยอมปั่นแห้งนะครับเดี๋ยวรอมันก่อน ที่จริงมันนานขนาดนี้นะเพราะว่าน้ำเบิดแล้วเนี่ยนั่นใดมันก็ต้องปั่นนะครับ ไอ้มือปืนของผมก็ได้ ยังบ่ปั่นนะครับตอนนี้ดูเวลาเด้อสิบเอ็ดเลยเด้อ ดูเวลานะเมื่อกี้สิบสองเนาะอันนี้สิบเอ็ดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไปเรื่อยประมาณสัก ถ้าถ้าถ้าต่ำกว่าสิบเนี่ย ผิดปกติแน่นอนนะครับบ่หมุนนะครับถ้ามันบ่หมุนเนาะ โอเคนะครับนะ แต่ผมได้ยินเลยละเมื่อกี้ในกลไกในการเปิดน้ำโซลินอยด์เนี่ยมันทำงานนะครับเพียงแต่ว่า เป็นอย่างมันจังบ่ปั่นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวค่อยมาหาสาเหตุกันตรงนี้นะครับผม เนาะ โอเค นี่ครับ ลดลงมาเหลือสิบนาทีแล้วกับบ่หมุนนะครับเสยนะครับผมไม่หมุนนะครับ อันนี้ผิดปกติแน่นอนนะครับ มันบ่ปั่นแห้งนะพี่น้องเด้อโอเคผมปิดเลยดีกว่านะครับเอาใหม่ ปิดเลยผมหมุนอยู่แล้ว บัดนี้สิมาสังเกตใหม่นะครับว่า เวลา เวลา ช่างผ้าเนี่ยผ้ามันหมุนกลับไปกลับมาได้บ่เนาะ นะครับถ้ามันไปทางเดียวแสดงว่ามันผิดปกตินะครับผมเนาะ โอเคผมจะมาเริ่มใหม่นะครับผมมันจะมาเริ่มใหม่เนาะ กดปุ่ม power นะครับ ผมจะกด start เลยมาเบิ่งพร้อมกันนะครับว่าใบพัดมันจะหมุนกลับไปกลับมาได้บ่เนาะ กด start ปึ๊ก โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้ครับอันนี้โอเค ตัวไตแอกไม่ได้เสียนะครับตัวนี้เนาะ ตัวไตแอกไม่ได้เสียนะครับตัวนี้ น้ำเข้าปกติ เอาใหม่ อันแล้วเป็นยังมันจังปั่นแห้งบ่ได้อันนี้งงนะครับ เอาใหม่เด้อ สั่งสปินนะครับ กดสตาร์ทนะครับ ดี เอา เริ่มปิดฝาอ่าเริ่มปิดฝานะครับ กดสตาร์ทใหม่นะครับ น้ำออกนะครับปกติเนาะ นี่ถือว่าปกตินะครับกลไกทำงานเนาะ ผมจะลองเปลี่ยนตัว pressure ดูเลยนะครับตัววัดระดับน้ำเนาะ เพราะว่าไอตัว ตัวไอตัวมอเตอร์ปกตินะครับผมผมจะมาเปลี่ยน ผมเอาอะไรมานำนะครับ ผม วันนี้ผมเอาอะไรมานำพี่น้อง ตัววัดระดับน้ำนะครับผมจะเปลี่ยนนะครับผม ผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ให้เขาไปเลยนะครับ ผมว่าตัววัดระดับน้ำเสียแน่นอนนะครับ ตัววัดระดับน้ำเสียแน่นอนนะครับผมเนาะ อ่า เอางี้ดีกว่าผมเอาชัวร์เลยผมเสียให้มันเหลือ เอาเหลือประมาณสักเก้าหรือแปดนาทีเนี่ยถือว่าผิดปกติเลยให้เห็นชัดๆเลยนะครับก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับผมเนาะ โอเค ตัวนี้เหลือนี่เด้อสิบเอ็ดนาทีนะ ผมเอาต่ำกว่า ต่ำกว่าสิบเดียวกันเก้าหรือแปดนาทีแค่นี้นะก็นี่ก็รู้ผลแล้วนะครับก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนแล้วโอเค โอ้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่หมุนนะครับเวลาก็จะค้างอยู่ที่สิบตลอดเลยนะครับ บลดเลยนะครับแล้วก็บ่หมุนพร้อมนะครับพี่น้อง เอ่อสั่งสปินก็ไม่หมุนนะครับไม่หมุน โอเควันนี้ผมจะทำการถอดเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อย่างคลิปเมื่อวานผมก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้เสียทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามันมันมองไปเห็นว่าระดับน้ำมันลงต่ำสุดแล้วนะครับ อ่าก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่าอาการตัวนี้เริ่มจะเสียนะครับผมจะสิ ถอดฝั่งทางด้านหลังนี่นะครับนี่เนาะโอเคผมขอถอดก่อนนะครับมันมันมันบ่หมุนอยู่แล้วนะครับบ่ได้บ่ทำงานอยู่แล้วนะครับผม โอเคปิดไปก่อน ให้มาเอาเบเกอร์ลงให้นะ โอเคนะครับเพื่อความปลอดภัยต้องเอาเบเกอร์ลงก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะถอยตัวนี้ ถอยหลังไปเพราะว่ามันติดติดเล็กนี่เดียวให้มันเลยไปอย่างหน่อยนะมันจะได้แกะได้นะครับเนาะ โอเค นี่ครับตอนนี้ผมเปิดฝาออกมาแล้วนะครับจะเจอตัวนี้นี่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  คือเดียวกับคลิปเมื่อวานนี่เลยนะครับผมก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่ผมจะทำการถอดตัวนี้แล้วเอาตัวนั้นมา มาให้ไอ้ดู นี่นะครับอันนี้ก็ของใหม่เด้อ ผมจะมาทำการเปลี่ยนนะครับเนี่ย เอาถอดออกมาซะก่อน ถอดออกมานะครับ มือเดียวนะครับนี่ มันก็จะมีเนี่ยสายน้ำนี่ครับนี่สายน้ำ นี่นะครับสายท่อน้ำนี่แล้วก็ซ็อกเก็ตนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนกันด้วยเดี๋ยวให้ มือปืนผมถ่ายคลิปให้ก่อน นี่ครับ
แล้วครับ ช่างนิดกำลังเปลี่ยนเครื่องอะไหล่ล่ะ
เดี๋ยวให้ไทมีเมิ๊ด แปะเบเกอร์ขึ้นนะนะไทมีเมิ๊ดนะตรงนู้นนะ นี่ครับผมกำลังผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมยังจะประกอบเข้าให้มันดีๆอยู่ดอกลองสกอดนะครับว่ามันปั่นแห้งได้หรือยังนะครับผมเนาะ เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวที่ถอดออกมากินเด้อตัวเดิมนะครับนี่ ของเดิมมันได้นี่ผมจะมาทำการเปิดนะมึงเด้อ เดี๋ยวผมสั่งปั่นแห้งเลยนะ กดสปินนะครับผม ปึ๊ก กดสตาร์ทครับผมปึ๊ก เอาเอาแบบเรียวๆเลยเอา มีทำงานให้บ่เอาบัดนี้เอา หมุนแล้วครับพี่น้องอ้าว แป๊บเดียวนี่แค่สิบนาทีหมุนแล้ว ตัวนี้เสียจริงครับตัวนี้เสียจริง ผมก็ว่าเอ๊ะมันคือแปลกใช่สนอกนี่มันหมุนอยู่มันหมุนอยู่ หมุนแล้วใส่งานได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืมอันนี้ผมเปิดไฟให้เบิ่งแล้วผมเสื้อร้อยครับประกอบเข้าที่เดิมนะครับเนาะพร้อมใช้งานนะครับ ปิดฝาหลังปิดสังเรียบร้อยนะครับเปิดน้ำเปิดในนะครับเอาถ้ามีเมื่อเอาเบเกอร์ขึ้นให้แน่นะครับก่อนที่จะจบคลิปครับพี่น้อง นะครับเบิ่งเด้อ นี่ครับไฟมานะครับคือเก่านะครับนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องมาจอบเบิ่งนำกันว่าผมเนี่ยกับไทมีเมิ๊ดนี่จะไปซ่อมอยู่เสนะครับผมเนาะ ครับผมขอบคุณหลายครับ กาผู้ใดสนใจอยากซ่อมเครื่องซักผ้าก็ติดต่อได้นะครับอยากซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดครับติดต่อได้นะครับในจังหวัดสกลนครครับผมสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ